ถ้าคนมันรักไม่ต้องทักหา เดี๋ยวก็ทักมาถ้าเขามีใจ ไม่ต้องโทรหาเขาโทรเองได้ ถ้าเขาก็รัก ไม่ต้องวิ่งตามให้มันเมื่อยขา เดี๋ยวเขาก็มาหาถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องเอาใจยังไงก็ได้ ใจเขามาคลอง คนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ จะทำอะไรก็ไม่เข้าตา บอกว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบอย่า
ฉันชอบเวลาเธอยิ้ม มันดูกี่ครั้งมีความสุข ดูรูปของเธอและยิ้ม ฉันคิดไปถึงในตอนจูบ แค่เธอมองมาที่ฉัน แล้วพร้อมจับมือไปด้วยกัน เรื่องราวของเราจากนั้น มีเธอกับฉันอยู่คู่กัน ฉันชอบเวลาเธอยิ้ม มันดูกี่ครั้งมีความสุข ดูรูปของเธอและยิ้ม ฉัน
You're so cute ตามตำรารัก เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฉันได้เจอเธอ You're my boo and I am your boo. Look into my eyes เธอก็รู้ฉันเขินเธอ แต่จากนี้ไม่รู้ยังไง
24/7, I'm thinking about you. 24/7, I'm thinking about you.
ตอนนั้นนะ
นี่แบบทาลิปแล้วนะ
คือแบบแกงมาก
อย่าอุ้ยเราไม่มีฟิลเตอร์ดีๆ เอาจริง ถ้ามันหลุดใครสักคนนะ
เอาหมาก็ได้
ทุกคนสวัสดีนะ อย่าหลุด เอาก็ดิคนดู20คนสวัสดีค่ะ พี่ Praew เนี่ยทุกคนเราอยู่นี่ไงนี่ ความเหงาแหละ ก็คือนะคะ เรามากองตั้งแต่
เรามากองตั้งแต่ 11 โมง ตอนนี้นะคะ 2 ทุ่มครึ่ง ไม่ถ่ายเลย
ก็อย่างที่เห็นนะคะก็ประมาณนี้นะคะ คือคนดูอะเยอะนะ <laughs> คนคุยอะ ทุกคนคุยกันได้นะคะ
เออเมนคุยกันได้ วันนี้ Praew ชื่อว่า พรธีลา พรจีลาพรจีลา
แต่นี่
สาระ
นับทองหวานแก้ว
เราชื่อว่านับทองหวานแก้ว
ชื่ออย่างพ่อ
อืม
น่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ เราลองถ่ายมีปะลอง
ถ่ายกับกระจก
โอ้โหกล้อง ไอโฟนปลอมเนี่ย
เช็ดก่อนไหม
ทุกคนกล้องผิดพลาด
ไม่แบบไม่ไหวนะ
เออ
หรือว่ากระจกมัวไหม
เออหน้าพวกเราก็ปกติกระจกมันมัวเฉย
น่าจะแบบว่า เออนี่กล้องก็ปกติอายุเท่าไหร่กันคะคุมอ่ะคนแรก
60
อ่าว้าว
อุ้ยก็เชื่ออยู่
ว่าไป
แรงมาก
เนี่ยนี่พวกเราเจอกันครั้งแรกนะคะทุกคน
อายุ51ค่ะแล้วกลับกัน
อ่ะ
14ค่ะ
อันนี้เราก็51เหมือนกันค่ะ
ค่ะเท่ากัน
น่ารักขนาดขอบคุณค่ะ ขายขำนะ ตอนแรกอะแทบจะไม่คุยกันเลยใช่ป่ะ
อืมใช่
ตอนแรกเงียบกริบ
ตอนแรกแบบชื่ออะไร
การอะเรียบร้อยมาก
เออ
ไอ้มันแบบมันเพิ่งรู้จักอะมันแบบไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำแล้วมันเลยแบบ
แต่ว่าเนี่ย
อืม
ชื่ออะไรนะชื่อเรียกยากมากชื่อโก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 
กัน กันโกะ
เออเออ
ชื่อกันโกะ
เออกันโกะเนี่ยชื่อยากมากทุกคนกันโกะมันแปลว่าอะไร
อืม มันแปลว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าการเดินทาง
อืมมีที่มา
เพลงขึ้นเลย
การเดินทาง
อะไร คืออะไรหรอวันนี้มาถ่ายงานค่ะ
แพลวทำอะไรเหรอ ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
ก็ตอนแรกใช่ไหม กันโกะมาถึงอ่ะกันโกะชวนคุยเลย
อืม
แล้วก็ชวนนี่คุยด้วยเหมือนกันใช่ปะก็คือถ้าไม่มีกันโกะ
อืม
เรากับกันคงไม่คุยกันแล้วตอนนี้ฟิลเตอร์คือแบบว่า
ไปหมดเลย
ติดเราคนเดียว
อืม
อืม
<laughs> เราไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
อยากให้เราทำ
ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้านยังไม่ได้ถ่าย
ถ้าแบบแต่4 ทุ่ม5 ทุ่ม
ฟิลเตอร์
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มดีกว่า
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบ
ให้ความหวังตัวเองนิดนึง
ก็สวยกันอยู่สองคนไง
อืม
เดี๋ยวขอลอง ไหนไหนไหน แล้ว
กระจกมันมัวอุ้ย
กระจกมัวหรือกล้องมัว ทุกคนสวัสดีค่ะ ถ่ายโฆษณาเออ โอ้คนดู18คนสวัสดีนะคนอะไรเยอะอยู่ไหน ก็ไม่มั่นใจว่าเขามาหรือเปล่าวันเนี้ย พี่คือไม่ได้ออกไปไหนเลยออกไปไม่ได้เพราะว่าเขาถ่ายกันอยู่ข้างนอก ไฮไฮค่ะพี่บิว FC สวัสดีนะทุกคน เอามา ด้วย เอามาด้วย ฝนตกป้าทุกคนพี่เล็กหวัดดีพี่เล็กฝนตกไหมที่นี่ฝนตกไหมอ่ะถือเดี๋ยวเราทาลิปอ่ะเราใส่ฟิลเตอร์ไว้ให้แล้ว
โอเค มันเป็น อย่างนี้
ถ่ายงานเหรอใช่แล้วครับ เคซีโอเคโอเค
หนาวแอร์
อาอยู่กับโกอะไร
เราคือเพื่อน Praew นะวันนี้ ไม่ตก จะเพียว
แพลวแพลวไม่เข้าใจ อยากเห็นหน้าสดจัง ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็คือแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่ตะเกีย ตะกี้เขาแบบว่าแต่งให้มัน
ถ่ายงานเป็นไงบ้างคะถ่ายงานเป็นไงบ้างยังไม่ได้ ถ่ายเลย ยังไม่ได้ถ่าย
วัน